ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่595คนที่หลงเยเว่ชอบ นิสัยของหลงเยเว่กับอาซี่เข้ากันได้ดีมากพักอยู่ในจวนอ๋องฉู 3-4 วันคนที่หลงเยเว่พูดด้วยมากที่สุดก็คืออาซี่ อาซี่รู้ว่าความหวังสูงสุดของหลงเย่ที่มาเมืองหลวงในครั้งนี้คืออะไรดูนางที่อายุใกล้จะ20แล้วก็ร้อนใจแทนนางดังนั้นวันนี้ก็ได้ช่วยวิเคราะห์แขกที่มาร่วมงานเลี้ยงในวันนี้ อ๋องฉีนั้นไม่ต้องไปคิดเลยผู้ชายที่คิดถึงแต่อดีตคนรักแบบนี้ให้เปล่าๆยังเอาไม่ได้เลย กู้ซือก็ไม่ต้องไปคิดเหมือนกันแต่งงานแล้ววันนี้เขายังได้พาภรรยามาด้วยเหลิงจิ้งเหยียนไม่ควรจะเอาคนผู้นี้น่าเบื่อมากคนก็เหมือนกับชื่อสามารถเงียบได้ทั้งวันเป็นคนซื่อที่พูดน้อยมากถึงมากที่สุด พี่ซูหลงโอ้อวดเป็นที่หนึ่งสมญานามรู้จักทุกคนบนโลกนี้ล้วนเป็นผู้หญิงเจ้าชู้หลายใจน่ารังเกียจเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของกุลสตรีที่ดีของแต่ละตระกูลตัดทิ้งไปได้เลย นับไปนับมาก็เหลือแค่เจ้าหวางกับแม่ทัพหลู่หม่างแล้ว อาซี่ไม่ค่อยสนิทกับสองคนนี้นักหลงเยว่องไปเห็นแม่ทัพหลู่หม่างที่ท่าทางหยาบคายกำลังเกาก้นอย่างเมามันใบหน้ายังแฝงไปด้วยความรู้สึกสะใจก็ขอยอมแพ้ทันที ไม่ใช่ว่าจะเกาก้นไม่ได้ แต่ในสถานที่ที่มีคนเยอะควรจะระวังภาพลักษณ์ด้วยไม่ผ่าน ก็เหลือเพียงเจ้าหวางคนเดียวอาซี่หาจุดบกพร่องของเจ้าหวางไม่เจอไม่ว่าอย่างไรมันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งที่ไม่ว่าจะนั่งอยู่ตรงไหนก็ดูเหมือนคนที่อ่านหนังสือเยอะมีความรู้กว้างขวางเจ้าหวางก็คือคนแบบนั้นจุดนี้สามารถมองได้จากรอยหมึกที่ยังล้างไม่สะอาดบนหน้าของเขา ดูเลอะเทอะไปหน่อยยังดีที่หน้าตาไม่เลวรูปร่างหน้าตาจัดอยู่ว่าพอใจ กำลังคิดจะเข้าไปทำความรู้จักนั้นก็ได้ยินคนของซาวโถจุ้ยมาส่งสุราแล้วหลงเยเว่เลยออกไปสั่งการ สวีอีที่มีความสงสัยมาตลอดทั้งวันเมื่อเห็นหลงเยเว่ออกไปก็รีบตามออกไป ไปขวางหลงเยเว่ตรงหน้าประตูขอถามอะไรเจ้าหน่อย หลงเยเว่เห็นสวีอีเดิมเคยมีความคิดอย่างว่าต่อสวีอีแต่เมื่อได้ยินสวีอีที่ว่านายท่านชอบผู้ชาย นางก็ได้ตัดทิ้งไปอย่างเงียบๆหลงเยเว่ระงับความหงุดหงิดเอาไว้ถามด้วยน้ำเสียงที่ดีเรื่องอะไร สวอีขมวดคิ้วที่ดกดำคิ้วขดกันเหมือนหนอนที่ไต่อยู่บนกำแพงท่านชายสี่เหลิงเหลิงมาที่จวนอ๋องฉูมีแผนการอะไร หลงเยว่องเขาแผนการอะไรจวนอ๋องฉูของพวกเจ้ามีอะไรน่าโลภบ้าง สวีอีทำเสียงหึ่มไปหนึ่งทีของไม่มีแต่มีคน ใครจะไปรู้ว่าท่านชายสี่เหลิงของพวกเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่หากพวกเจ้ากล้าทำลายความสัมพันธ์ของรัชทายาทกับพระชายารัชทายาทข้าสวีอีเป็นคนแรกที่จะไม่ปล่อยพวกเจ้า พรงเยเว่พูดในใจว่าไม่ดีแล้วหรือว่าเจ้าโง่คนนี้จะดูออก สวีอีเห็นนางที่ตื่นเต้นทันทีก็ชี้ไปที่นางข้าเดาถูกแล้วใช่ไหมท่านชายสี่เหลิงต้องชอบองค์รัชทายาทแล้วอย่างแน่นอน หลงเยเว่ได้ยินคำพูดนี้ก็โล่งอกไปทันทีไม่ใช่ไม่มีเรื่องแบบนี้อย่าพูดไปเรื่อย พูดจบก็ใช้มือผลักสวีอีออกหลีกไปข้าจะให้คนยกสุราเข้าไป สุราในงานเลี้ยงคืนนี้ท่านชายสี่เหลิงเป็นคนเอามาเลี้ยง สวีอีรีบเข้าไปขวางไว้อีกครั้งขมวดคิ้วกล่าวเจ้าพูดจาให้รู้เรื่องก่อน หลงเยเว่จ้องมองเขาด้วยความโกรธคิดอยากจะอ้อมไปจากทางด้านซ้ายของเขาใครจะไปรู้ว่าสวีอีจะใช้เท้าทำให้หลงเยเว่สะดุดล้มลงมาจากบันไดเพราะเลื่อนถลายลงมาท่าล้มจึงเหมือนหมาหิวที่แย่งอาหาร สวีอีก็ตกตะลึงเดิมเขาแค่อยากจะขวางหลงเย่คิดไม่ถึงว่านางจะสะดุดล้ม หลงเยว่มจนผมยุ่งเหยิงหน้าผากกับใบหน้าทับอยู่บนพื้นนางค่อยๆยันมือทั้งสองข้างขึ้นมาแววตาเต็มไปด้วยความโกรธกำลังคิดอยากจะฆ่าสวีอี นางกลับเห็นรองเท้าสีขาวปักลายเมฆและลายทะเลคู่หนึ่งปรากฏตรงหน้าเสียงที่อ่อนโยนและไพเราะกำลังดังอยู่บนหัวของนางแม่นาง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม มือข้างหนึ่งยื่นมาตรงหน้าของนาง มือข้างนี้อ่อนโยนราวกับหยกขาวด้วยนิ้วที่เรียวยาวและข้อกระดูกที่ชัดเจน นางมองดูมันด้วยความงุนงงแล้วมือข้างนั้นก็ได้มาจับอยู่ที่แขนของนางใช้แรงเล็กน้อยในการดึงนางขึ้นมา แสงแดดอันอบอุ่นในฤดูใบไม้ราวกับแผ่นทองคำเปลวโปรยลงมาบนใบหน้าของชายที่อยู่ตรงหน้านางใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อยคิ้วของเขางดงามดั่งภาพวาดรอยยิ้มอบอุ่นได้เผยให้เห็นถึงฟันที่ขาวสะอาดใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาสามารถมองเห็นไรขนเมื่อถูกแสงแดดสาดทำให้เห็นริ้วรอยของกาลเวลาเล็กน้อย หลงเยเว่รู้สึกว่าหัวใจของนางเหมือนกับชนเข้ากับอะไรสักอย่างในหัวก็ดังไปด้วยเหมือนเสียงที่แผ่นดินระเบิดแตกเป็นเสียงสุดท้ายในใจก็เบ่งบานไปด้วยดอกไม้ แม่นางไม่เป็นใช่ไหมชายผู้นี้เห็นนางเหม่อลอยเลยถามอีกครั้งแววตาห่วงใย หลงเยเว่ส่ายหัวอย่างงงๆชายผู้นี้ยิ้มยิ้มและเดินขึ้นไปบันไดพร้อมกับบริวารของเขา หลังจากที่ชายผู้นี้เดินขึ้นบันไดหินเขาก็หยุดแล้วหันมามองนาง เผยรอยยิ้มท่ามกลางแสงแดดที่ทำให้คนหลงไหลแม่นาง หลงเยเว่ไม่ทันได้สนใจใบหน้าของนางเพียงใช้สายตาไล่มองตาแผ่นหลังของเขาจนกระทั่งเขาเข้าไปแล้วจนกระทั่งมองไม่เห็นเขา สวีอีเดินเข้ามาอย่างรู้สึกผิดกล่าวขอโทษอย่างอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งข้าไม่ได้ตั้งใจ ดึงตัวเขาไปด้านข้างใช้มือขังเขาไว้ในกำแพงถามด้วยความร้อนใจพูดมาคนผู้นั้นคือใคร สวีอีถูกนางทำให้ตกใจแล้วหรือว่าจะหกล้มจนเอ๋อไปแล้ว หลงเยเว่ทนไม่ได้กับความเงียบในเวลาที่สั้นของเขารีบหยิบตั๋วเงินออกมาจากแขนเสื้อยัดใส่มือของเขาพูดมา ข้อมูลที่เกี่ยวกับคนผู้นั้นทั้งหมดข้าต้องการรู้ทุกรายละเอียด สวีอีเห็นจำนวนเงินในตั๋วเงินปากก็เบิกกว้างด้วยความตกใจโอ้โอสวรรค์คนซาวโถจุ้ยนี้เป็นคนโง่ที่มีเงินมากจริงๆให้ทีก็เป็นร้อยตำลึงเลย ท่าทางก็เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วคนที่เดินเข้าไปเมื่อกี้เป็นลูกชายคนที่6ของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันมีนามว่าอยู่เหวินหวยถูกแต่งตั้งเป็นอ๋องหวยอายุ21ปีก่อนหน้านี้ป่วยมาโดยตลอด หลงเยเว่ตะโกนจากก้นบึ้งของหัวใจก็คือเขานางจะทำทุกวิถีทางเพื่อแต่งงานกับเขา แต่การเจอหน้าครั้งแรกนั้นช่างไม่น่าประทับใจเลย นางหกล้มต่อหน้าเขาอย่างน่าเกลียดเสียอย่างนั้นเขาคงรู้สึกไม่ดีต่อตัวนางแล้วใช่ไหม หลงเยเว่ก็มีความกังวลใจขึ้นมาทันที สวีอีรีบทำคุณไถ่โทษไปช่วยขนสุราและถือโอกาสเตือนนางใบหน้าของเจ้าเปื้อนแล้วกลับไปล้างก่อนเถอะ หลงเยเว่จ้องมองเขาอย่างดุดันเอาไว้ค่อยคิดบัญชีกับเจ้า สวีอีใจสั่นรีบซ่อนตั๋วเงินอย่างมิดชิดกลัวนางมาแย่งกลับไป หลงเยเว่กลับไปเปลี่ยนชุดแล้วแต่งหน้าเป็นเวลานานโดยคิดว่าจะสร้างความตะลึงได้อย่างไรดึงดูดความสนใจของเขาแต่ว่าแต่งอย่างไรก็ไม่พอใจ อาซี่มาตามหานางนางรั้งอาซี่ไว้ช่วยนางเจ้ารีบช่วยข้าแต่งหน้าเร็วเข้าข้าต้องแต่งหน้าให้สวยที่สุด อาซี่มองใบหน้าที่เหมือนจานสีของนางแล้วหัวเราะใบหน้าสดของเจ้าสวยที่สุดแล้ว โกหกหลงเยเว่ไม่เชื่อ จริงๆทำไมอยู่ๆถึงอยากจะแต่งหน้าล่ะอาซี่ถามจากนั้นก็คิดถึงแผนการอันใหญ่หลวงของนางก็หัวเราะอย่างเจ้าเล่ห์เจ้าชอบใครเข้าแล้ว ใบหน้าของนักฆ่าอันดับหนึ่งในยุทธภพกลับมีความเขินอายอ๋องหวย อาซี่ร้องเสียงอ๋อไปหนึ่งทีงั้นก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อันใดเจ้าให้พระชายารัชทายาทช่วยเจ้าสิพระชายารัชทายาทเป็นพี่สะใภ้ของอ๋องหวย เป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาก่อนหน้านั้นที่อ๋องหวยไม่สบายทั้งหมดได้รับการช่วยจากพระชายารัชทายาทและพระชายารัชทายาทเป็นที่โปรดปรานของฮ่องเต้และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหลู่เฟยต้องช่วยเจ้าได้อย่างแน่นอน พระชายารัชทายาท สีหน้าของหลงเยเว่ก็หนักใจขึ้นมาทันทีโอ้โอสวรรค์พระชายารัชทายาทเป็นพี่สะใภ้และคนช่วยชีวิตของสามีนาง แต่เป้าหมายการมาเมืองหลวงนี้ในครั้งนี้ของนางกับนายท่านคือฆ่าพระชายารัชทายาทนะ ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่596ข้าเป็นคนเช่นนั้นหรือ ฝั่งนี้หลงเยเว่จิตใจกระสับกระส่ายอีกฝั่งหนึ่งผู้หญิงกับผู้ชายต่างก็นั่งกันคนละโต๊ะแต่ห่างกันไม่มากนักสามารถได้ยินเสียงพูดคุยของกันและกัน งานเลี้ยงในวันนี้แม้อยู่เหวินเฮาจะพูดว่าจัดเพื่อรับรองท่านชายสี่เหลิงแต่ในใจเขานั้นมีแผนการดังนั้นในการสนทนาเขาพยายามหาโอกาสเพื่อพูดเรื่องสถานฝูโย่ อย่างไรก็ตามผู้ชายหลายคนมานั่งดื่มสังสรรค์กันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดเรื่องผู้หญิงโดยเฉพาะซาวโถจุ้ยที่ท่านชายสี่เหลิงเปิดซึ่งเป็นหอนางโลมที่อยู่ในความดูแลของเป่ยถังก็ต้องมีการวิเคราะห์กันบ้างละ อยู่ในหัวข้อนี้ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถที่จะแทรกเรื่องของสถานฝูโย่เข้าไปได้เลยอยู่เหวินเฮาร้อนใจมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะเสียมารยาทกับแขกทำได้เพียงคุยไปกับแขก อันที่จริงคุยเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่น่าจะเป็นเพราะท่านชายสี่เหลิงอารมณ์ดี จึงได้กล่าวเชิญอย่างจริงใจพรุ่งนี้เรียนเชิญทุกคนไปเที่ยวที่ซาวโถจุ้ยซาวโถจุ้ยในเมืองหลวงแม้จะสู้ที่จือลี่ไม่ได้ แต่ผู้หญิงและสุราต่างก็เป็นของชั้นเลิศ เมื่อคำพูดนี้พูดออกมาคนโสดอย่างเหลิงจิ้งเหยียนหลู่หม่างเจ้าหวางพี่ซูหลงต่างก็ตกลงทันทีท่าทางเหมือนอยากจะไปสักตอนนี้เลย อองชีลังเลไปครู่หนึ่งก็รู้สึกว่าบัดนี้ก็ไม่มีอะไรให้เป็นห่วงแล้วดีข้าก็อยากจะไปเปิดหูเปิดตาเหมือนกัน อ๋องซุนนั่งนิ่งเหมือนพระพุทธรูปคางสามชั้นที่อิ่มเอิบแสดงให้เห็นถึงการกินอย่างตามใจชอบของเขาในเช่าวงนี้หนังตาที่หย่อนอยู่ค่อยๆลืมขึ้นมาครู่หนึ่งเหลือบมองไปทางพระชายาซุนอย่างไม่ให้เห็นพิรุธพระชายาซุนก็ได้ยินคำพูดนี้แล้วก็มองมาด้วยสายตาที่เย็นชาทำเอาอ๋องซุนสะดุ้งหนังตาก็ค่อยๆหย่อนลงไปอีกครั้งพูดอย่างอ่ำๆอึ้งๆพรุ่งนี้ข้ามีธุระไปด้วยไม่ได้แล้ว องค์รัชทายาทล่ะท่านชายสี่เหลิงมองไปทางรัชทายาทแล้วถาม การเชิญของเขาก็เพื่อจะกันรัชทายาทออกไปพรุ่งนี้จะได้ลงมือกับพระชายารัชทายาทสะดวก ดังนั้นแววตากระตือรือร้นเต็มไปด้วยความคาดหวัง สายตา10 กว่าคู่ มองมาทางอยู่เหวินเฮาอย่างพร้อมเพรียงกัน ท่านชายสี่เหลิงเห็นเขาลังเลอดไม่ได้ที่จะผิดหวังเล็กน้อยคนที่หน้าตาดีอารมณ์ความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อยก็จะสะท้อนออกมาในแววตาที่สดใส อยู่เหวินเฮากำลังจะหาวิธีในการปฏิเสธคิดไม่ถึงหยวนชิงหลิงที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งก็ได้พูดขึ้นมาองค์รัชทายาท ท่านชายสี่เหลิงมีใจในการเชิญไม่สู้ไปดูหน่อย อยู่เหวินเฮาถลึงตาใส่หยวนชิงหลิงอย่างเคืองๆเขามีเวลาที่ไหนกันล่ะพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดเสียหน่อยยุ่งจะตายอยู่แล้ว ดังนั้นเขาไม่สนใจความผิดหวังของท่านชายสี่เหลิงกล่าวอย่างขออภัยพรุ่งนี้ข้ายังมีงานต้องทำก็ไม่ไปกับพวกท่านแล้ว ไม่เป็นไรสาวโถจุ้ยเปิดช่วงค่ำไม่รบการทำงานหรอกแม่ทัพหลู่หมังอยากให้เขาไปด้วย ดังนั้นจึงได้พยายามโน้มน้าว ใช่ไปเที่ยวเล่นกับทุกคนเถิดหยวนชิงหลิงก็โน้มน้าวด้วย ท่านชายสี่เหลิงได้ยินว่าพรุ่งนี้เขาไม่อยู่ในจวนก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะไปหรือไม่อย่างไรก็ตามแม้แต่หยวนชิงหลิงก็พยายามโน้มน้าวให้อยู่เหวินเฮาไปมันกลับทำให้ท่านชายสี่เหลิงขมวดคิ้ว หรือว่าเขาสัมพันธ์ของพวกเขาไม่ดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ง่ายขึ้นเยอะเลย อยู่เหวินเฮายากที่จะปฏิเสธการเชื้อเชิญทำได้เพียงกล่าวงั้นก็ได้เราก็ไปดื่มชากัน ไปดื่มชาที่ซาวโถจุ้ยหลอกใครกัน ใช่แล้วอ๋องหวยพรุ่งนี้ท่านจะไปหรือไม่พี่ซูหลงถาม อ๋องหวยกำลังยิ้มดื่มชาได้ยินพี่ซูหลงถามยังไม่ทันจะตอบหลงเยเว่ก็เดินเข้ามาอย่างรวดเร็วกล่าวอย่างเฉียบขาดเขาไม่ไป หลงเยเว่ที่ตะโกนอย่างโกรธเคืองน้ำเสียงที่มีพลังทำให้ทุกคนตกตะลึงและมองนางด้วยความประหลาดใจ แม้แต่อ๋องหวยยังแปลกใจเล็กน้อยแม่นางท่านนี้ทำไมถึงมาตัดสินใจแทนเขา ดวงตาที่สว่างของเขามองอยู่บนใบหน้าของหลงเยเว่เมื่อเห็นผิวพรรณผ่องหยิ่งกว่าหิมะอยู่ๆก็แดงขึ้นมาแดงไปจนถึงด้านหลังใบหูเขารู้สึกแปลกใจ หลงเยเว่ที่ฝ่าเข้ามาอย่างบ้าคลั่งก็สงบนิ่งในไม่ช้าแล้วกล่าวเมื่อกี้ข้าได้ยินแม่นางอาซี่พูดว่าอ๋องหวยเพิ่งจะหายป่วยได้ไม่นานดื่มสุราไม่ได้และนอนดึกไม่ได้มิเช่นนั้นจะมีผลต่อสุขภาพ หยวนชิงหลิงพยักหน้ากล่าวใช่น้องหกไปไม่ได้ ทุกคนจึงได้โล่งใจพี่ซูหลงกล่าวก็ได้เอาไว้อ๋องหวยแข็งแรงกว่านี้ถึงเวลาค่อยไปด้วยกัน อ๋องหวยก็ไม่ได้มีความสนใจในหอนางลมอยู่แล้วเพียงแต่ ทุกคนพูดเช่นนี้ทำให้เหมือนว่าสุขภาพของเขานั้นแย่มากอย่างไรก็ตามเขาที่มีนิสัยอ่อนโยนมาโดยตลอดก็กล่าวได้ข้าไม่ไป ตอนที่เขาพูดคำพูดนี้ก็เหลือบมองหลงเยว่อย่างเงียบๆแล้วพยักหน้าให้นางหมายความว่าขอบคุณความห่วงใยของนาง หัวใจของหลงเยว่เต้นแรงใบหน้ายิ่งอยู่ยิ่งแดงมากขึ้นเกือบจะหลงไหลอยู่ในสายตาที่อ่อนโยนนั้น สุราของซาวโถจุ้ยนั้นดีจริงตลอดเวลาในงานเลี้ยงดื่มจนทุกเมาไป 7-8 ส่วน ท่านชายสี่ก็ดื่มอย่างไม่คำนึงถึงบาดแผลแล้วชนแก้วกับอยู่เหวินเฮาไปหลายครั้งจนสามารถเห็นความสุขในดวงตาของเขา ทั้งงานเลี้ยงสวีอีเอาแต่มองท่านชายสี่ด้วยสายตาที่เย็นชาในใจยิ่งอยู่ยิ่งรู้สึกว่าต้องมีปัญหาต้องจับตาอีนางแรดคนนี้ให้ดี ส่วนผู้หญิงกำลังคุยกันจากเรื่องในจวนจนถึงเรื่องการค้าพระชายาซุนทั้งรังเกียจและสงสัยเกี่ยวกับหอนางลมเอาแต่ถามเรื่องซาวโถจุ้ยกับหลงเยเว่หลงเยเว่รู้ดีว่าสตรีที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีมีความคิดอย่างไรกับหอนางลมด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้พูดมากแค่พูดคุยเกี่ยวกับการค้าอื่นๆหยวนชิงหลิงรู้ข่าวจากปากของหลงเยเว่ว่าท่านชายสี่ยังทำการค้าเกี่ยวกับสมุนไพรด้วย หยวนชิงหลิงฟังมาถึงตรงนี้ เลือดในตัวก็เดือดพลุ่งพล่านขึ้นมาทั้งร่างกาย หลังจากส่งแขกทั้งคู่ก็กลับไปที่ห้องอยู่เหวินเฮาได้ผลักหยวนชิงหลิงไปขังไว้ที่กำแพงห้องรีตาด้วยแสงที่อันตรายเจ้าพูดมาทำไมเจ้าถึงอยากให้ข้าไปที่ซาวโถจุ้ยนัก หยวนชิงหลิงยิ้มแย่ๆยากที่จะปฏิเสธการเชื้อเชิญไงหากปฏิเสธตลอดมันเหมือนระวังมีอำนาจมากแพร่งพรายออกไปมันไม่ดี พูดความจริงอยู่เหวินเฮาเคล้นเข้าไปอีกมีความคิดที่จะกัดคน หยวนชิงหลิงกอดคอของเขาอย่างสบายอารมณ์แล้วถามท่านรู้สึกหรือเปล่าว่าท่านชายสี่เหมือนจะคิดอะไรกับท่าน ไม่รู้สึก หยวนชิงหลิงยิ้มจนตาหยีแล้วกล่าวทุกคนล้วนรู้สึกกันหมด ตอนที่เขามองเจ้าแววตาเต็มไปด้วยความชื่นชมและชื่นชอบสวีอีพูดว่าเขาชอบผู้ชายไม่รู้ว่าจะใช่เรื่องจริงหรือเปล่า อยู่เหวินเฮาขมวดคิ้วไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จด้านนอกมีคนพูดเช่นนี้แต่ว่าคนที่พูดเช่นอาจจะเป็นเพราะเห็นเขาที่อายุจะ30ยังไม่แต่งงานอย่างไรก็แล้วแต่ข่าวลือตามท้องตลาดไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะให้เชื่อถือ อย่างไรก็ตาม อยู่เหวินเฮาคิดถึงท่าทีที่ท่านชายสีเหลิงมีต่อเขาไปครู่หนึ่งรู้สึกมีความคลุมเครือจริงโดยเฉพาะมักจะมองเขาโดยไม่มีเหตุผลแววตาเต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนกับชีวิตของเขานั้นรันทดนัก หรือว่ามันจะเป็นเหมือนที่สวีอีพูดจริงทันใดนั้นร่างกายของอยู่เหวินเฮาก็สั่นสะท้าน งั้นข้าก็ยิ่งไปไม่ได้แล้วอยู่เหวินเฮาพูดอย่างมั่นใจ ไปต้องไป มันเป็นเรื่องยากที่ท่านชายสี่จะชอบท่าน หยวนชิงหลิงชูนิ้วชี้ลงไปที่ริมฝีปากของเขาครู่หนึ่งพูดด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักข้าเชื่อท่านท่านไปอย่างสบายใจได้เลยไปสร้างไมตรีที่ดีกับท่านชายสี่ อยู่เหวินเฮามองนางก็รู้สึกไม่เหมาะในทันทีไม่ใช่สิยายแก่หยวนข้าฟังแล้วเหมือนเจ้ากำลังจะใช้แผนชายหล่อยังไงอย่างนั้นเลยอีกอย่างคนที่เจ้าใช้ยังเป็นสามีของเจ้าหยวนชิงหลิงกล่าวอย่างจริงจังท่านคิดแบบนี้ได้ยังไงข้าเป็นคนแบบนั้นหรือ อยู่เหวินเฮาก็กล่าวอย่างจริงจังใช่ตอนนี้ข้าเห็นเจ้าเป็นคนแบบนั้น ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ